เบลล่ารับยังโสด เคยมองหน้าโป๊บ บอกเหมือนเราต้องคำสาป นาทีนี้ lucky in game หนักมากสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีที่ละครพรหมลิขิตอย่างปัง ทั้งเรตติ้งและกระแส แต่หากพูดถึงเรื่องหัวใจแล้ว เบลล่าบอกโสดไม่รู้จะยังไงแล้ว เคยมองหน้าเพื่อนๆอย่างโป๊บปั้นจันและปราง ว่าแก๊งเราต้องคำสาปไหมเนี่ย โดยเบลล่าบอกว่าคนเชียร์กับพี่โป๊ปไม่รู้ว่าได้ไหม แต่ว่าในละครได้แน่ๆ ก็ขำๆดีค่ะ ช่วงหนึ่งเป็นแก๊ง4คน หมื่นเรือง แม่จันวาดก็มองหน้ากันว่า แก๊งเรามันมีอาถรรพ์หรือเปล่า แต่ตอนนี้หมื่นเรืองไม่โสดแล้ว ใช่ค่ะ ให้นำไปก่อน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ